สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นนะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ มีงัวดำเนี่ย
ว่าเบ้าเบ้าหัวเขาเจ้าเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงอยู่บ้านเบ้าซื่อเด้อ แม่
งัวกัดงัว
อันเลี้ยงธรรมศาสตร์
ตะกอนแล้วป่วย
อันเลี้ยงธรรมศาสตร์ละจอยปานนี้อย่าไปเลี้ยงธรรมศาสตร์
แม่นบ่แม่นเขาเจ้าป่วยเขาเจ้าเลย
งัวกัด
เลี้ยงแบบอภินิหารจังหน่อยเนี่ยมันจอยกัน
แต่ว่าเอามาข่อยเอามาใส่หญ้ากินโอ้บ่ต้องห่วงเลยกินดีค่ะ
แม่ลูกแม่ มันให้ราคากันอยู่นะครับ
ให้หลายแล้วดิ
เอาสี่สิบหอดห้าพัน
อืม
เอาสิคนให้
เออนั่นล่ะเอาสี่พัน
ให้สองพันหาผมได้บ่ให้หน่อย
ว้ายมันก็บ่ฮอดทุนหรอก
อืม สองปัญหานะ
บ่ฮอดทุนเด้ให้มันได้เงินร้อยเงินหยังแน่
เอาสามพันซื่อๆนั่นไปเอาผู้ใจ
มันบ่
อืม
เอา
ได้
ฮะ สามพันห้า บ่บ่บ่ข่อยไปเล่มน้ำในจุน
บ่ได้มันบ่ได้
อืม
แต่ก็ได้จักสี่ห้าร้อยแน่แม่ล่ะ
สามปัญหา
ข่อยไปเล่มน้ำในย่าย
มันบ่ได้นี่ เอาห้าร้อยนั่นล่ะมันบ่ได้หยังเด้ข้อยก็ซื้อมาซ้ำเจ้าให้แล้ว
อืม อืม
ขอขอ
มัน
ครับ
ขอกัน
บ่ได้
ขอกัน
อืม
เอาห้าร้อยเอาสี่ร้อยไป
เดี๋ยวกำลัง
ขอกันย่ายโอ้
บ่ได้ค่า
อืม
ยอย่าหอยอย่าแขนผมต่อให้ผมไปเล่มซ้ำซะอันมัน
มันบ่ได้อะมันบ่ได้
อืม
สิเป็นอีหลีกระได
ให้ข้อยได้ค่าน้ำมันแหน่ข้อยก็ไปแก้วอยู่นะเขาเจ้า
เอาไปเรื่อยๆเออ
สี่ร้อยแล้วข้อยได้สี่ร้อย
นี่ ได้กันอยู่ เท่าไหร่นะสิบสามสิบ
อืมแม่สิบสาม
โอ้แม่ลูกนะเพิ่น
เขาสิบอก
เพิ่นกำลังให้กันอยู่ เพิ่นไปหาเล่มกันพุ่นนะนะ กัดครับ แม่ลูก
เอาสามร้อยไป
เพิ่นนี่เงินดำคำต่อกันก็
ซอบ
ลดหย่อนให้เพิ่นอยู่ดอก
มันให้กำลังให้ราคากันอยู่นะ
แม่น
เศร้าแปดเศร้าเก้านะ แม่ลูกลูกผู้นะเพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ โคมใหญ่นะครับโคมใหญ่นะครับครับ เพิ่นกำลังให้เพิ่น เพิ่นกำลังให้ราคาอยู่นะครับใหญ่เลย แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับโคมละเศร้านะครับเศร้ากว่านะลูกเกือบ ลูกก็ตีไปหมื่นนึงนะ
เรื่องไงบางนี้เอาบ่อยู่ดอก ไปซื้อคือแม่ก็ไปซื้อคือเก่า
แม่ แม่สิบแปดลูกหมื่นสองนะ นะ ตีใส่แม่สิบแปดลูกหมื่นสองนะตอน เพิ่นกำลังพิจารณาอยู่นะครับ กำลังพิจารณาอยู่นะครับ ทางนี้ มีงัว โอ้บันไดกันนี่กันนะครับ เพิ่นเอาเพิ่นเอาไปหาเล่มนะครับ งัวดำนะครับ ครับ สิบสามมันนะครับ อืม บรรยากาศเรื่อยๆ
เอายังแม่ลูก
<laughs> แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ใส่ล่ะ
ลูกแม่คุณไปเที่ยวแล้วเพิ่น <laughs> ลูกเพิ่นคุณลูกเพิ่นนะครับ แม่ลูกนะครับ
เวลาลูกมันมาขนาดเพื่อนไทยนี่ลงกันน่ะ
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกแค่ตัวแล้วลูกแรกลูกสองนะครับลูกแรกนะครับ
ลูกแรก
สูงร้อยสามสิบนะครับ
เออ
ครับ ประมาณร้อยสามสิบนะครับ คมหน่อยๆกระทัดรัดนะครับ อยากจะบาทครับแบบนี้
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อยเป็นแบบหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ
แม่ลูกลูกแม่
วัวแดงๆนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งเป็นนะครับเอางัวแคลซีนะครับ ฟันแท้สองคู่นะครับ นะครับแคลซีลูกแรกนะครับ ครับ แคลซีลูกแรก นี่นะครับ คนหน่อยๆหมื่นห้า <laughs> งัว งัวสองตัว เตียง ตัวละเจ็ดพัน <laughs> ตัวละเจ็ดพันแม่ ครับแม่ลูกหมื่นห้าพันห้าร้อยสำหรับอันนี้ เอาตีใส่นะลูก นะครับ ลูก ลูก เอาลูกสี่พันนะลูกห้าพันนะครับลูกสี่พันห้าพันนะเมีย ครับหมื่นกว่าบาทหมื่นแค่แรกนะครับ หมื่นแค่แรก มันนี่นิ่งนิ่งยี่หลีนะครับ มันนี่ค่อนข้างนิ่งนะครับ คนนี้นะครับ มีงัวใหญ่นะครับงัวผอมนะครับเป็นต่อราคากันอยู่ครับข้างนี้นะครับ เป็นต่อราคากันอยู่ครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูก งัวสาว ลุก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 แล้ว แม่ลูก ป๋าเป็นต่อราคาอยู่นะครับ แม่ลูกแม่ลูกเหลืออีกตัวนะครับวันนี้ แม่นะครับเนี่ยแม่ลูกแม่ลูกเจ้าบ้านครับ เศร้าหานะครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ เศร้าหานะครับสองหมื่นห้านะครับพอเป็นไปแล้วนะครับ ข้าไปเบิ่งนะครับจะได้ก่อน ไปเบิ่ง นะครับ แม่เพิ่น นะครับไปเบิ่ง เอาอีเล่
อีเล่ขายแล้ว
ขายแล้ว โอ้ยนะ คืออีเล่ขายแล้วนั่นนะ
ขายแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ แม่นหมดครับ ครับ นี่ได้มาจากตัวนะครับมันนี้
แม่นเบิดหมู่
แม่นหมดอันนั้นสาวสาวจักบาทครับ
หมื่นสาม
หมื่นสามนะครับหมื่นสามนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับ หมื่นสามหมื่นสามเครื่องดำๆ เอาแม่ลูกหมื่นสามเหมือนกันนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
แดงไง
แดงใหญ่ๆกับหมื่นสามเหมือนกัน
อีนั่นเขาหมื่นเจ็ดแยกลูก
เอาแม่แยกลูกหมื่นเจ็ดนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
แม่นั่นหมื่นแปด
อันนั้นหมื่นแปดนะครับแดงๆนะครับ มันบ่ได้เป็นแม่ลูกเป็นแม่ลูกกันมา ตัวผู้น้อยลูกเพิ่นเหมือน อ่าแม่ลูกนะครับเนี่ยนะครับหมื่นแปดครับ ครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
เจ็ดสามสองแปด
เจ็ดสามสองแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับโคมหน่อยๆ นะครับราคาถูกๆครับอ่ะเดี๋ยวพายางวนเบิ่งนะครับ นะครับ โคมเล็กๆนะครับเนี่ยหมื่นกว่าบาทหมื่นเจ็ดเหรียญนะ นี่แม่ใหญ่ๆนี่นะครับ ครับหมื่น หน่อยๆนะครับ ครับนี่นะครับ คุณนะสูงร้อยสามห้าบวกนะครับ ครับ สูงร้อยสามห้าบวกครับ ครับ แม่นี่เปิดสิบหกนะครับแม่แยกลูกนะครับ ครับ โคมแม่ลูกกับหมื่นแปดนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนี่หมื่นแปดนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยว จ่ายเงินกันผิดเหรอ อืม
เออ
งั้น
แปดพันได้แต่ทุนบ่ได้จักบาท
เอาตกลงเขาให้เพิ่นให้แปดพัน
แปดพันบ่ได้ลุกบ่ได้บ่ได้พ่อบาท
ประกันให้เราได้มั่นมั่นน่ะ
ประกันเบิด
เออ
แปดพันหาแปดพันน่ะบ่ได้หยัง
อืม
มันมากก็ซื้อ
เจ้าบ่ลุกพ่อใหญ่ กันเจ้าลุกมาขึ้นข่อยข่อยจะไปซื้อขึ้น
อืม
เดี๋ยวว่าละ
อืม
เบิ่งเอากันกันตกลงกันเขียนใบเอา
ครับ
ลูกกับแม่แม่ก็เชื่องแล้วเรียบร้อยม่านเรียบร้อย
อืม
ประกันให้พร้อม ทุกถอนก็บ่ได้เจ้าบ่ได้สมอีก
อืม
โอ้เจ้าเอาเมื่อก็ได้
บ่บ่
ตาแกเอาทุกคนเอง
บ่แล้วเนาะคนละที่
บ้านโพงคนที่ใช้เลยนี่ นี่ดิ
อืม
บัดแล่นมากับซัดลงไปหัน เอาคาแกก็ได้จะลง
ครับ
ถ้าแกแล้วเพิ่นสิให้อยู่บ่
ว่าบ่ให้กันจะได้เนาะคนก็สิจ้างของคือเก่าอยู่
เออ
เอานั่นนี่
แปดพันหาคนส่ง
เงี้ยบอกเขาว่าแปดพันหาทงซื้อรถ
เออทางเมื่อลุงลุงอะไร
เอาแต่ว่าแปดพันหาเราทงมาคุยกันเอา
บรรยากาศต่อรองกันมีเรื่อยๆนะครับ
เขาจะบ่จักกันเลยดิ นี่ เนี่ยเบิดมันพวกเราเก่งกว่าหมู่
ลูกจะให้อันแกเมื่อไหร่เด้อสิบแปดหาร้อยเท่าไหร่หาร้อย
อืม แม่ลูกหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ หัวหล่นนะครับ ล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ประกันทองความ
เอาคือแต่ลงว่าแปดพันหาน่ะซื้อเราไปส่ง เออ ส่งรับส่งกันเลย
บ่บ่บ่
เออ
ไปส่งให้เพิ่นนี่บอก
บ่บ่บ่ครับ
เนี่ยว่าปีปีมากบ่ได้ขายแล้ว เออ
อืม
คันเล่าซื้อแล้วค่ารถหาร้อย
ไปเลี้ยวใส่ ไปบ้านน้องแซงยังไปบ้านพวกอีก
โอ้ยเดี๋ยวโคกกลางไว้ห้องจะออกไปบรรทัดที่ล่าเมื่อผมเจ้า
โอ้ยบ้านนี้เลี้ยววันโคกกลางไปบ้านทาศิลา
ที่แยกโรงพักบ่มีบ่ตา
กลางมันมาลี่ก็เข้าบรรพงรถ
ว่าข่อยที่มันสิหิวหยา
เฮ้ย ตัวไหนสิหิวหยา
นั่นแหล้วบ่
อืม
บ่
ไอ้ลูกตู้ไปส่งซะ
ส่งก็ห้าร้อยแล้วก็เป็นเก้าพันได้บ่นี่
เรียกแต่เพื่อนแล้ว
เจ้าของ